ถวยถวยถวยรวยรวยช่วยมาเป็นแฟน
ไม่คิดเลยนะ ในวัดในวาแท้ๆมันยังทำได้ลงคอ
<laughs> จะวัดหรือไม่วัดเนี่ยมันทำได้ทั้งนั้นแหละคุณถ้ามันอยากจะทำอ่ะ นี่ผม ผมถึงได้เตือนพวกคุณไงว่าอย่าไป แล้วสุดท้ายเป็นไงมีใครฟังผมบ้างไหมฮะ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่าโจรมันจะกล้ายิงคนในวัด
ยังจะมาเถียงผมอีกถ้าคุณไม่บ้าวิ่งทะเลทะล่าออกมาผมจะถูกยิงแบบนี้ไหม มันเจ็บนะเว้ย ถ้าคุณห่วงพ่อคุณก็กรุณาแต่กรุณาอยู่เฉยๆได้ปะ
ก็ทำไมอ่ะฉันเป็นห่วงพ่อฉันฉันผิดเหรอ
ห่วงเขาทำไมนะพ่อคุณก็มีผมดูแลอยู่ทั้งคนน่ะ ถ้าจะห่วงห่วงตัวเองดีกว่าไหม
เอาละเอาละเอาละพอพอ
เวลาผมบอกอะไรก็ฟังนิดนึง
นายหาว่าฉันเป็นตัวถ่วงเหรอ
ก็
นี่นี่อย่าเถียงกันนะขอทีขอทีขอทีลูกลูกแมวนะ อืม เฮ้ย เอางี้เอางี้ หมวด เอาเป็นว่าผมขอโทษกันแล้วกันนะ
เออ
ต่อไปเนี่ยผมจะไม่ประมาทอีก ทุกอย่างที่หมวดเตือนผมจะเชื่อฟังเอางี้ก็แล้วกันนะ ผมก็ลูกก็ อยากจะให้เรื่องมันจบลงไป เราจะได้ทำมาหากินกันอย่างปกติสุขสักที
ไม่ต้องห่วง นี่มันเล่นกล้าลงมือต่อหน้าผมขนาดนี้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นการหยามศักดิ์ศรีตำรวจชัดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ปล่อยมันไว้แน่ ผมจะจัดการกับมันให้เร็วที่สุดคุณไม่ต้องห่วงเลย
อืม ก็ดี
เออ หมดครับ โอเคป่ะครับเนี่ย
นิดหน่อยจ้ะเฮ้ยเรื่องที่ผมฝากจ่าไปเป็นไงบ้าง
อ๋อ ไม่ต้องห่วงครับหมวดครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสายผมรายงานมาเรียบร้อยแล้วครับว่าไอ้เสียอ่างมันอยู่ที่สระบุรีนี่แหละครับ
นี่มันกล้ามาดูผลงานมาถึงที่นี่เลย มันอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ตอนนี้ผมส่งสายผมตามประกบครับสายแจ้งมาครับมันอยู่ที่โรงแรมครับ
จ้ะ ผมฝากจ่าดูแลทางนี้ก่อนนะส่วนผมเลยขอไปคิดบัญชีกับมันก่อนเดี๋ยวผมมา
เฮ้ยเราเรา
ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวผมมา
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ติดต่อห้องพักใช่ไหมครับ
มาคน
อ๋ออีหนูใช่ไหมงั้นพี่เปิดห้องก่อนดิเดี๋ยวผมจัดให้รับรองเสิร์ฟถึงเตียงเลยครับ
หน้าพี่เนี่ย เหมือนคนมีอารมณ์ไหม มันกำลังเดือดเข้าใจป่ะ ฮะ
เอองั้นพี่มาหาใครล่ะครับ
ไอเสียอ่าง ไอเตี้ย มันซุกหัวอยู่ห้องไหนอะ
อืมเสียอ่างนะครับ เสียอ่าง
นี่ ศูนย์ถึงเก้าเนี่ยมันมีเลขอยู่แค่เนี้ย บวกเลขไม่เป็นเหรออยู่ห้องอะไร อยู่ห้องอะไร
ใครวะ ใคร
เบียร์ที่สั่งมาส่งครับ
อะไรวะ มาส่งเมื่อกี้มาส่งอีกแล้วนี่มันจะมองให้เราเมาหรือไงวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะมึงอย่าเข้ามาเด็ดขาดเลย มึงอย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามานะมึงอย่าเข้ามานะไม่งั้นมึงเละ
มึงต่างหากที่จะเละ
มึงจะทำอะไรกูฮะ มึงจะฆ่ากูเหรอ
แล้วแกเป็นคนดีหรือเปล่าล่ะฮะ ธรรมดาแล้วเนี่ยคนดีเนี่ยฉันไม่เคยฆ่าหรอก แต่ฉันเนี่ยชอบฆ่าพวกคนชั่วที่มันชอบฆ่าคนดีเหมือนที่แกเนี่ยพยายามจะฆ่านายดอกรักไง
พูดอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเหรอวะ
ก็ไม่รู้เรื่อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่รู้เรื่องเหรอ
มึงตีกูทำไม
ก็ที่แกมาที่เมืองนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช่เพื่อฆ่านายดอกรักแล้วแกมาเพื่ออะไรวะ
กูก็มีธุระของกูทำไม
ธุระ ธุระจริงเหรอเนี่ย
คนก็มีธุระทุกคนน่ะ
โทษวะให้โทษเข้าใจผิดอะ
อ่า
โทษโทษจริง โทษโทษจริงโทษจริงโทษโทษ โทษ มันบังเอิญไปหน่อยไหมเขายิงกันโครมโครมที่งานคอนเสิร์ตแต่แกได้มากบดานอยู่ในห้องที่สองวันสองคืนไม่ยอมออกไปไหนมันบังเอิญไปหน่อยหรือเปล่า ตอบมาดิ จะตอบหรือไม่ตอบ
เสียงเอะอะอะไรกันคะเสียคะ
ผู้หญิงเหรอวะเนี่ย
ต้องพิมพ์ใช่ปะนี่คือธุระของกูกูไม่ใช่เสียงนักร้องกูไม่ได้เป็นค่ายดอกลังเหมือนที่มึงยัดข้อหากู
นี่หุบปากได้บอกว่าฮะหุบปากเลยนะเว้ย
นี่มันอะไรกันคะจิมไม่รู้เรื่องนะคะจิมไม่เกี่ยว
ก็เพิ่งบอกให้หุบปากไงอยากโดนยิงตายไงฮะ
มึงเป็นใครวะ มึงไม่ใช่ตำรวจ มึงไม่มีสิทธิ์มาจับกู เล่นกับกูไม่ใช่ของเล่นง่ายๆนะเว้ย โถ่ ถ้ากูไม่แน่จริงอ่ะ กูไม่ดังไม่มีชื่อเสียงอยู่ขนาดนี้หรอกเว้ย มึงรีบออกจากห้องกูไปซะ ก่อนที่มึงจะเดือดร้อนมากกว่านี้ คราวหน้าคราวหลังนะ จำเอาไว้ ถ้าจะไปจับใครเนี่ย หัดพกหลักฐานไปด้วย ไม่ใช่พกแค่มังเอก ใครไม่เล่น
ครับพี่ ผมขอโทษนะครับ แต่พี่ครับ ไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
มันก็เองไง
โอ้ยเสียขาเจ็บมากไหมคะ
มันเจ็บใช่ปะถามอยู่นะเฮ้ย เฮ้ย มึงจะหนีไปไหนวะมึงแน่จริงมึงมาจับกูสิมานี่มาจับกู จำมาไว้นะ มึงต่อยกูทีหนึ่งกูจะเอาคืนร้อยทีคอยดู
แล้วมึงคิดว่าคนอย่างกูเนี่ยจะยอมโดนยิงฟรีอย่างนั้นเหรอวะ ยังไงกูต้องลากคอมึงเข้าคุกให้ได้ ไอ้เตี้ย
เสียไว้ โอ้ย
อ้าว เป็นไงบ้างครับหมวดได้เรื่องไหมครับ
ได้เรื่องมันได้แต่ไม่ได้ตัวมันเลย เอ้าไอ้เสียอ่างมันไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับจะไปกลัวอะไรมันฮะไม่งั้นไม่บากหน้ามาถึงนี่หรอก นี่ ลากคอมันเข้าคุกเลยดีกว่าจะได้หมดเรื่องหมดราวไป
ถ้าจับมันได้ง่ายๆผมทำไปนานแล้วไม่ต้องรอให้ใครบอกหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่หมวดไม่จับเนี่ย เพราะไม่มีหลักฐานใช่ไหม
แต่ผมเชื่อว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องลงมืออีก เพราะตอนนี้มันกำลังคิดว่าพวกเราเนี่ยทำอะไรมันไม่ได้ คนอย่างมันชะล่าใจอยู่แล้ว
เอาละเอาละเอาละ เอาเป็นอย่างที่หมวดว่านะ ที่ถ้าเรา ออกเดินสายล่ะ หมวดจะทำไง
คือ ผมคิดว่าตอนนี้นี่มันมันเป็นเรื่องที่จำเป็น คือที่วงของพวกคุณเนี่ยคงต้องงดการเดินสายไปสักระยะหนึ่ง
รายได้เราอ่ะ โอ้ย ยัง
มันเป็นเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดเมื่อเช้านี้แล้วนี่ผมพูดตรงๆนะว่าผมไม่มั่นใจในความปลอดภัยสำหรับผู้คนทุกคน
อะไรกัน นี่ ไหนบอกหยุดสักระยะหนึ่งนี่มันเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้ว แสดงว่าหยุดวงไม่มีกำหนดเหรอเนี่ยฮะ
โอ้ย อุ้ยตัวเองอย่างเงี้ยเรื่องรายได้ของเรา มันก็หดหายอะสิ ทำไงอะพวกเราทำงานเป็นรายวันน่ะโชว์มากก็ได้มากถ้าไม่โชว์ก็อดตายเลยนะ
นั่นเลยครับ นี่ถ้าสมมติหยุดเดินสายนานๆเงี้ยแล้วยอดชายอยู่ไงแล้วผมจะเอาอะไรกินนะครับ เออใช่ใช่โอ้ยโอ้ยแม่
ทำไมก็ไม่ต้องกินสิวะ หยุดไม่ต้องพูด แหมกินก็กินฟรีนอนก็นอนฟรีเงินก็เอาหยุดนิดหยุดหน่อยมาบ่นกันอยู่ได้ปะโท ไม่หน่อยได้ไง ดีสิจะบอกให้ชุดเสื้อผ้าเนี่ยจะได้มีเวลาซ่อมบ้างหยุดซะบ้างกระดุมกระดุมมาหลุดกันไม่มีใครเย็บไปถักกันเลย จะดัดนิสัยพวกสันหลังยาวบ้าง
นี่องุ่นไอ้การหยุดวงมันไม่ใช่ปัญหาที่มันคนเดียวนะ คนอื่นเขาอ่ะต้องส่งเงินให้ลูกเมียพ่อแม่ ใช่ไหม
เฮ้ยนี่ พี่หล่อลากก็แสดงว่าพี่หล่อลากก็จะให้พี่ดอกรักเนี่ยไปเสี่ยงคนเดียวงั้นน่ะสิ
ฟังผมก่อนได้ไหมครับ นี่ฟังผมก่อนได้ไหม ผมคิดว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เลวร้ายถึงขั้นที่ว่าจะต้องพักวงไปไปโดยไม่มีกำหนดอย่างที่คุณหล่อลากว่าหรอก เพียงแค่ตอนนี้เนี่ยผมขอเวลาก่อนได้ไหม ให้ผมไปจัดการกับไอ้คนที่ลอบยิงคุณดอกรักเมื่อเช้าเนี่ย ให้ผมมั่นใจในความปลอดภัยของทุกคนก่อน หลังจากนั้นพวกคุณก็ออกไปเดินสายได้เหมือนเดิมตามปกติไม่มีปัญหาเลย แล้วถ้าเกิดพวกคุณทุกคนเป็นห่วงในความปลอดภัยของคุณดอกรักกับลูกโซ่ พวกคุณก็น่าจะเข้าใจผมนะครับ
เอาละเอาละเอาละทุกคนฟังหน่อยสิ พ่อจะบอกให้นะว่าพ่อเชื่อในความสามารถของคุณโบ้เขา พ่อถึงได้จ้างเขามา เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนน่ะ จงฟังเขาด้วย นะ ปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจกับหมวดโบ้เขาเขาจัดการกันเอง พ่อเชื่อหน้าว่าอีกไม่นานหรอก เราคงจะทำงานได้เหมือนเดิมแล้ว
อ้าว พี่ และเงินมัดจำที่ผมรับก็เป็นสิบสิบงานเนี่ยทำไงอ่ะ
อืมข้าว่าจะคืนเข้าไป ก็ถ้าคืนมาเดินสายตอนนี้นะ บางที ไอการโชว์ครั้งนี้ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของวงดอกรักสลักจิตก็ได้
มันมีอะไรกันแน่เนี่ยเป็นอะไรกันแน่ ยอดรู้ป่ะ เป็นอย่างนั้นล่ะ